สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ หนุ่มอ๋องไปสืบมาแล้วครับพี่น้องนะครับ กระแสข่าวที่ว่าบอสบิ๊กแอบไปจดทะเบียนสมรสกับคนคนนี้นะครับ จดทะเบียนสมรสใหม่นะครับพี่น้องนะครับ กระแสข่าวไปสืบมาแล้วครับ มาจากต้นตอ FC คนหนึ่งครับพี่น้องนะครับ ไปโพสต์ถิ่มไว้ในต่อๆ นะครับ ทุกท่าน เดี๋ยวหนุ่มอ๋องอ่านให้ฟังเด้อนะครับ เขาก็โพสต์ไว้แบบซี่นะครับ บอกว่าจดทะเบียนแบบเงียบๆ กับคนใหม่เป็นเดือนแล้วจ้านะครับ ไม่กลับไปที่เดิมแน่นอน จะเซอร์ไพรส์แฟนคลับจริง และโชว์ทะเบียนสมรสในงานแต่งกับคนใหม่ อีกไม่นานเกินรอ เขาไม่กลับไปที่เดิมแน่นอน ย่านกกอดลูกสะใภ้ตัวจริงในวันแข่งบอลนั่นไง จดทะเบียนก่อนแต่งเรียบร้อยแล้ว นี่คือเรื่องจริง ซั่นพี่น้องนะครับ FC ท่านนี้นะครับก็มาคอมเมนต์ถิ่มไว้ในช่องต่อๆ ครับพี่น้องนะครับ จากนั้นก็มี FC หลายคนหลายท่านเข้าไปอ่านนะครับ แล้วก็คอมเมนต์เยอะแยะมากมายนะครับ บางคนก็บอกว่าจริงเหรอนะครับ บางคนก็บอกว่าไม่ใช่หรอก บางคนก็บ่เชื่อนะครับ พี่น้องนะครับ ก็เกิดเป็นกระแสกันมานะครับ ทุกท่านครับ หนุ่มอ๋องก็ไปสืบมาแล้วนะครับว่าเป็น FC นะครับ บ่รู้ FC ฝั่งใดครับพี่น้องนะครับ จุดประสงค์ก็คือสร้างกระแสเฉยๆ ครับพี่น้องนะครับ บ่แม่นเรื่องจริงครับพี่น้องนะครับ ถามว่าบอสบิ๊กกับบอสลูกแก้วนะสนิทกันไหม ก็สนิทกันครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ทำธุรกิจร่วมกันพร้อมครับพี่น้องนะครับ ส่วนเพิ่นสิจดทะเบียน เพิ่นสิเป็นแฟนกันหรือไม่ อันนี้ก็ต้องติดตามเบิ่งอนาคตครับพี่น้องนะครับ ต้องรอเบิ่งนะครับ ทุกท่าน แต่ว่าถ้าเรานะครับสิมีคู่ครองหรือว่าสิเป็นแฟนกันเนี่ย อันนี้ก็เป็นเรื่องที่บ่เสียหายครับพี่น้องนะครับ เพราะว่าต่างคนก็ต่างโสดนะครับ ทุกมื้อนี้ก็ต่างคนเนี่ยก็มีฐานะการงานมั่นคงครับพี่น้องนะครับ ถ้าเพิ่นสิเป็นคู่ครองกันจริงนะครับ ก็เหมาะสมกันครับทุกท่านครับ แล้วก็ FC ของบอสบิ๊ก FC บอสลูกแก้วนะครับ แล้วก็ FC ของโตเกียวมิวสิกเองก็รู้สึกเห็นดีเห็นงามนำครับพี่น้องนะครับ ก็บ่มีหยังเสียหายครับ ถ้าอนาคตเพิ่นสิเป็นแฟนกันนะครับ เพิ่นสิแต่งงานใหม่หรือว่าจั่งใดก็บ่มีหยังเสียหายเลยครับพี่น้องนะครับ FC ก็บางท่านบางคนก็อยากให้เป็นคู่กัน อยากให้คบกันแท้ๆ เป็นแฟนกัน ก็มีครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องนะครับ หนุ่มอ๋องเลยเอาข่าวสารมาบอกมาเล่าให้ฟังเด้อครับ ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดในเรื่องนี้ก็ฝากคอมเมนต์ได้ครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหนุ่มอ๋องไว้ครับผม ถ้ามีข่าวสารใหม่ดีๆ เดี๋ยวเอามาฝากอีกรอบหนึ่ง คลิปนี้ลาไปก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ